เย้ เย่เรามาเที่ยวที่ ทำฟาร์มดีไปกันเลย
พี่ว่ามานี่
<laughs> ไปไปหาพี่ไปหาพี่ ไปไปเที่ยวกัน เย้
มา
ระวังตกนะ
พ่อ
ครับ
งั้นจะจับนี้ดิแต่มันเปื้อนรองเท้ารองเท้ามันเปื้อนไง อืม
โอ้ปีนสูงแล้วครับตอนนี้สูงมาก
แม่พ่อ เฮ้ย จะไปเล่น
มากินนะมากินนะ อ่ะลงมาลงมา อ่าแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันเนี่ยไปกินขนมก่อนเดี๋ยวพาไปไปแล้วไปกินก่อนแล้วจะได้มีแรงเล่นอ้า อ่า <laughs> เอาลงไปไป
ขอไปเล่นชิงช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อนนี่ไปกินก่อน กินก่อนกินก่อน อีโอ้ น่ากินมากเดี๋ยวเดี๋ยวดู
หนูไม่กินให้กูแล้วกัน
น่ากินไหม
ขมไหมล่ะแม่กลัวจะขมไหม
ขมสิ
เออแม่ถึงเอานมสตรอเบอรี่ให้ไง
หนูไม่ชอบสตรอเบอรี่
เอาแล้วหนูชอบอะไรมันก็มีแค่สตรอเบอรี่
ลองชิมนี่ลองชิมนี่
นี่ อยากกินพิซซ่าจานนี้อ่ะฮะ
ลองชิมลองชิมแล้วอร่อยไหม
อยากกินนะอยากกินพิซซ่าจานนี้อยากกินพิซซ่าอยากกินพิซซ่าอยากกินพิซซ่า
อ่า ยังไม่ได้เล่นเลยมากินอย่างเดียวเลย
อยากกินพิซซ่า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 
<laughs> ไหนลองชิมน้องชิมน้องเป็นไง
อ่ะอ่ะเอาไปไว้ให้หน่อย
ว้าเยี่ยม
ขอกินหน่อย วันนี้เขาใส่อะไรเหรอ ทำไมเขามีอันนี้ให้ด้วยอ่ะ
<laughs> ไหนหนูกินเนี่ย รสชาติเป็นไง
ชิมก่อนสิ
เดี๋ยวเรากินเสร็จเราไปเที่ยวไปเล่นกันต่อโอเค
เอ้ยชาย
โอเค
อร่อย
อะไรอะไร <laughs> ไปตรงไหนดี มาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนไปซื้อน้ำให้วีว่าก่อน วีว่าหิวน้ำใช่ไหม ไปจูงมือกันเดินเลยไปไหนกัน อืม โอ้มีน้ำพุด้วย ไม่ขึ้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนบันได เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนสิรอก่อน เดี๋ยวรอพ่อก่อนรอพ่อก่อน รีบๆเดี๋ยวนั่นนะระวังเป็นมีรูบันไดนะอย่าวิ่งนะ ฮ่าเรามาไปสะพานแขวนกัน เดินช้าๆเดินช้าๆ
ไปเลย
เดินไปทีละคนให้น้องอ่า ป่าเดินไปช้าๆนะ
เอานี้ก่อน เวลานี้
เฮ้ยเก่งมากเก่งมากเดินไป
ช้าๆอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวเราก็ไม่ร่น
<laughs> เก่งมากจับข้างๆกันได้นะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวพ่อเดินตามไปด้วย <laughs> เก่งมากช้าๆเดินช้าๆ เดินช้าๆนะ ทำไมจะเล่นอะไรเล่นทรายอีกแล้ว เล่นทรายเหรอ เฮ้ยไม่เอาดิเล่นกับทรายนี่
พ่อเกือบล้มเลยอ่ะ
อืม เอาเล่นกันเล่นไปเล่นไป
น้ำปลาดาดีกว่า พ่อ พ่อไหนของตักอ่ะ ไหนช้อนตักอ่ะ
ไหนหาดิ อยู่ไหนนั่นน่ะช้อนก็ต้องไงข้างหลังฝั่งนู้นน่ะเห็นไหมน่ะ
อะ ไปที่ขุด
สีเขียวน่ะสีเขียวอ่ะเออสีฟ้าก็มี
อะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง นี่ไง
นะคะ
เออ อ่าลงมา นี่ <laughs> ไม่ไหล
ถ้าพ่อ
ครับ
ถ้าเอากระโปรงมันนั่งไปมันจะไหลแล้วแล้วกระโปรงหนูจะเปื้อนไปด้วย
อ๋อ
เลยต้องเลยต้องเอาขาติดไปจืดจืดจืด
เดินไปแล้ว ไปดูที่อื่นไหมไปดูที่อื่นหน่อย
เย่เย่
ไป น้องไปไหม อ่าอยู่นี่เหรอ เดี๋ยวไปกับวีว่านะ
แต่ว่าว่าไม่ปูไป
โอเค อืม
ตรงนี้
ใช่เดี๋ยวเราจะเดินดู อันนี้ตัวอะไรเนี่ย นี่ตัวอะไร
บัว
งัวเหรอ <laughs> อ่าเลี้ยงฝั่งนี้ก่อนนี่เราไปนี่ไหนกัน พายเรือไป
พ่อไปด้วยก่อน
เอาแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย เราจะเดินไปที่ปลา
พ่อ
โอ้มีปลาไหมดูดิมีปลาโอ้ยมีปลาด้วย
เฮ้ ย
เฮ้ย
เห็นไหนตัวเนี่ย
เออ
พ่อ
มองเห็นมันนี่ไงปลา
พ่อดูนะเดี๋ยวมีกบเลยนะ
ปลา ไปเราดูต่อ
พ่อ พ่อ
ครับ
แล้วข้างในตรงนั้นคืออะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมเขาต้อง
เขาไม่ให้เข้าไปไง
เขากินอ่ะ
ฮะ
กินตรงนี้มันมาตรงนี้อ่ะไม่ไปดีกว่าหนูว่า
อืม ไหนไปดูเดินไปตรงนู้นน่ะ
ไม่หนูเคยไปแล้วหนูไม่ชอบเลยอ่ะ
เอาเหรอ ไม่ชอบเหรอ งั้นกลับ
มันเป็นกบ
ใช่ โอ้ ระวังล้ม ระวังล้ม <chuckles> คืออื้อ
มันมีปลาหรือเปล่า
ไหนมีไหม มีไหม
ปลาเหมือนเดิมแต่พ่อโยนอ่ะ
โอ้
ขึ้นเรือไปจมพอดี
โหเยอะมากเลย โอ้ ปลาอะไรปลาอะไร
โอ้โห
อันนี้ปลาอะไร
ไม่รู้
ปลาหมอ
ปลาหมอ
ใช่
มาคุณหมอ
โอ้
พ่อ
ครับ
แล้วนั้นเรือมาเข้าทำไมอ่ะ
ไป ไป ดูต่อ
ป้าป้าปิ๊บปี้
เราจะไปไหนกันต่อ เราไปดูดูเป็ดนะ ดูอะไรกระต่ายเหรอ
กระต่าย
ไปดูกระต่าย
ไปไงกระต่ายสิ
โอ้ เรามาถึงกระต่ายแล้ว โอ้ นับด้วยนับด้วยกี่ตัว
โอ้ยพ่อมีหลายตัว
อ๋อ
นับไม่ได้หรอกหลายตัวขนาดนี้
อ๋อ ระวังรถจักรยาน ชี อืม
ผมพูด
อย่าเอามือแหย่เข้าไปนะ เดี๋ยวมันจะกัด
อืมอืมพ่อแล้วมันหาอะไรกิน
อ่า มันก็หากินเรื่อย
ทำไมตัวเล็กเนี่ย
ๆ อืม
เว้ย
เอ๊ะ ไปไหน มันเปไปนั่งเลยเปเฮ้ย
นี่ไง
ไปดูข้างหลังเป็นไร
พ่อแมว
ไปดูไปดู
ดูแมวแมวแมว
ปึ๊บ โอ้ แมว เลี้ยงแมวเนี่ย
โอ้โห
โอ้
นี่กี่ลำลูก
แวบ นี่
พ่อเหมือนตัวนี้มันจะหลับอ่ะ
แมวง่วงนอน เอาไปดูอะไรอีก
อืม
ไปเราเดินต่อเราไปดูห่านกัน ใช่ เป็ดหรือห่าน ไปไปดูไปดู
ไม่รู้ไปดูอาหารที่
อ่า
ดูกันเขามีเปลให้นั่งด้วย
อืม ครับ
ก็ตายมันนอนตรงนี้
เย้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
ลอยน้ำได้ด้วย แตงโม
แตงโม เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ซ้ายฝั่งไหนซ้าย ฝั่งนี้ เย้ เอาไปเลี้ยงไหม <chuckles> ครับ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  เดินระวังนะ
ค่ะ
ครับ
ขอด้วยสิ
อืม
ไม่ตรงนั้นอ่ะทำไมมันไม่ลงมา
นี่มีเต่าด้วย อืมเต่า
มีตัวเล็กด้วย จีโอ้ my god ถ้าถ่ายจริงๆเพื่อนอ่ะ
อืม
อ๋อ
ป่ะ
ถ่ายแล้ว
ต่อ
นี่นะ ทำไมปลาตัวเล็กจังเลยอ่ะพ่อ
เออ ปลา ปลาตัวเล็ก
มันชื่อว่าปลาอะไรเหรอพ่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวเล็กมากเลยอ่ะ หลายตัวมากเลยพ่อ
มันปลาอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าปลาอะไร
พ่อพ่อถ่ายให้คนอื่นเขาเห็นไหมเนี่ย
อืมเห็นสิ
ดู อ๋อ
อืม ไม่รู้ว่าปลาอะไร
ถ้าปลามันอยู่บนบกมันจะตายไหมอ่ะ
ไม่รู้ตายสิ <laughs> ถามอะไร
แล้วฝั่งนี้อ่ะ
โอเคเดี๋ยวไปเล่นชิงช้ากันล่ะ
ฮะ
ขึ้นอันนี้อันนี้ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไร
วัว ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งปั่นจักรยานดูจักรยานมาก่อน
หมู
ว้า หมู อ่ะ
ทิ้งค่ะ ค่ะ อะไรเขาให้ฟรีนะคะทำอะไร
เขาปีนเพื่อนั่นไงข้ามแข็งแรงไง อยากปีนดูใช่ไหมระวังขาดนะดูดีๆเหยียบดีๆปีนให้สุดเลย
ก็ไม่ขาด
ไม่ขาดหรอก น้ำหนักแค่นี้เอง
ยี่สิบหก
เออ
ยี่สิบเจ็ดเลย
ยี่สิบเจ็ดละ
เออ ยี่สิบหกผ่านไปแล้วยี่สิบเจ็ดแล้วหนักหนักแล้วน่ะ
อืมโอ้ขึ้นสูงนะครับ
ดูสิพ่อหนูเห็นข้างบนเขามัดไปด้วย
ใช่
เออเออเหยียบกระโปรงตัวเองกระโปรงตัวเองจะหลุด
ระวัง อืม
ลง
อ่าลงมา เย่เย่เย่จะขึ้นข้างบนอีกใช่ไหม
เออ
เออ ขึ้นรอบสองแล้วครับตอนนี้เดินช้าๆนะ หนูจะพาพ่อไปไหน
อืม
ฮะ
พาไปขึ้นสะพาน
ย่า
เนี่ย
ฮ่า ระวังนะ จับข้างๆ จับข้างล่างก็ได้ จับเชือกข้างล่าง เออ กระเด้ง นี่ โหบรรยากาศดีมากข้างบนนะ
ฮัลโหล
เดินช้าๆนะ บรรยากาศข้างบนดีมากครับ อืม
อยากเล่นต่อค่ะ
อ่า ก็ยังไม่ต้องลงว่าน้องไม่เดินเนี่ย นี่อย่าวิ่งนะระวังล้มนะ ช้า
ไปหา
ๆอ่า เดินมาเดินมา
เฮ้ย ไป ลงไปเลย
ป่า อ้าว มานี่ดิ พี่เข้ามาด้วย ป่าลงว่า
เอาพี่ชาย เธอชายเธอชาย
<laughs> อ่า <laughs> ลงไม่ได้ ไม่ไหล ไม่ไหล กลัว <laughs> slow motion เหรอ เออ
เออเออ
อ่ะน้องลง โอ้ <laughs> ปีนขึ้นมาระวังระวังหงายระวังหงายน้องน้องชนกันระวังชนกัน
เนี่ย
หนูระวังชนกัน
พ่อไหลลงมาเล
เออแมวแมว เดี๋ยว
ยโอ้
เออ
พ่อไหลลงมาเลย นี่หนูกำลังปีนอยู่
ระวังอ่าเดินช้าๆลงระวังระวังตกนะ มันไม่มีที่จับข้างๆหนู
ขอ
อ่า
ขอเล่นรถตามได้ไหม
ปึ๊บ
แม่เล่นเรียนกันนะมาเล่นน้ำน้ำ
ปึ๊บ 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 โอเค
เออ
เออ ก็มาเดินตอนน้องจะลง ปีนเชือกเหรอ
แล้วพี่ทำด้วย แล้วพี่ทำอีกอันนะ
อ่า
นะแล้วอันนี้พี่ต้องจับ
อ่าเอาคนหนึ่งจะปีนเชือกคนหนึ่งจับเอาใครจะถึงเส้นชัยก่อนกันอ้าวเปลี่ยนอีกแล้ว
ใช่ไหม
โอเค
ตรงนี้เหรอ เอาของพี่ใช่ไหม งั้นพี่เอาของพี่ตังนี่
จับ
เร็วๆนะระวังล้มนะ เขาให้จับสองมือนะเขาให้จับสองมือ
<laughs>
ทำไมจะไม่ขึ้นอันนี้เร็วอ่ะ เย้หนูชนะแล้ว เย้ หนูกลัวล้มไง
ใช่ไง
ไปสไลเดอร์
อ่าจับก้นไว้ให้ <laughs> จี๊ดจี๊ด เกือบแล้วเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว โอเค
ห้าปีขึ้นมาเลย
ไม่ปี เฮ้หาลงมาเนี่ยลงมาเนี่ย
เริ่มก็จะละค่ะ
อ่า ไหลลงมา ปึ๊บปึ๊บโอ้โอ้ โอ้ เอากลับไปบ้านสักคันไหมเอากลับไปสักคันไหม เนาะเอากลับไปสักคันไหม
ไม่
ทำไมล่ะ
มันกลับไปไม่ได้
ทำไมกลับไม่ได้ล่ะ
เอ้า
<laughs>
เราขับรถเลย ให้เราไปดัง
ชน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  <laughs>
ไปขับรถนะ
อืมไปไหนไปไหนกันนี้กำลังจะไปไหนขับไปไหน
เราไปเที่ยว
เที่ยวที่ไหน
ที่ที่แต่
<laughs> วุ่นวุ่นขับไปเลยสตาร์ทเครื่องรถไปเลย
ตรงไหนอ่ะ
ไปแล้วครับตอนนี้ตรงแล้วตรงแล้วจะชนแล้วจะชนแล้วไม่เบรกไม่เบรกเบรกไม่ได้ <laughs> คือ
พ่อเลี้ยว
เลี้ยวไม่ได้เลย
พ่อข้างหลังไงไปหลังอ่ะ ไม่มา
<laughs> อืม เดี๋ยว เลี้ยวไม่ได้ <laughs>
ใช่
ไก่ เหนื่อยหรือยัง ปะ กลับกันได้แล้วร้อนแล้ว โอเคกลับมาสนุกไหม มาอีกไหม เย่เย่
จะมาวันไหนอ่ะ
<laughs> ฮะ
จะมาวันไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวพามาอีกเนาะ
พ่อดูตรงนู้นได้ไหมอ่ะ
โอเค
มันคืออะไรเหรอ
ได้ได้โอเคไป ไม่ เฮ้ย <laughs> ระวังระวัง เอากลับมาคืนกลับมาทางนี้กลับมาทางนี้ เฮ้ย โอ้ย ไป ขึ้นไปแล้วเมื่อไรจะได้กลับเนี่ย
เดี๋ยวนี้เราเพิ่งวิ่งนะ วิ่งวิ่งวิ่ง ไปก่อนไปก่อนอะไรไปก่อนอัพที่ไปก่อน วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่งก็ไปก่อนพี่ไปก่อนนะ
บ๊ายบายเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกด
ติดตาม
กด subscribe
ใคร
กด
ใครด้วยนะคะ
แชร์บ๊ายบาย บาย